สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกันกับ KruTAOอีกครั้งนึงนะครับในการอธิบายแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายแบบฝึกหัด ให้พวกเราได้เข้าใจ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลา อันนี้เป็นหน้าที่ แปดสิบสี่ นะครับ เป็นการแสดงวิธีทำ นะครับการแก้โจทย์ปัญหา ปอขายไข่ในวันจันทร์ได้สามร้อยหกสิบเก้าฟอง นะครับ ขายในวันอังคารได้สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดฟอง สองวันปอขายไข่รวมกันกี่ฟอง มา สิ่งที่โจทย์ถาม ก็นี่ไงครับ ประโยคสุดท้ายเลยก็คือ สองวันปอขายไข่รวมกันกี่ฟอง สองวัน ปอ ขายไข่ รวมกัน กี่ฟอง ทีนี้มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือตัวนี้ครับ ข้างบนนี่ ไข่วันจันทร์กับไข่วันอังคาร นี่นะที่ครู อ่าขีดเส้นล้อมไว้นี่นะครับ นักเรียนก็ลอกลงมาเลย ลอกให้หมดเลยนะ ปอขายไข่ ในวันจันทร์ ได้ สามร้อยหกสิบเก้าฟอง ขายไข่ ในวันอังคาร ได้ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดฟอง อ่าได้แล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของ V-Plan ก็คือการวางแผน การวางแผนนักเรียนก็ทำเป็น โมเดล จำได้ไหม เป็นโมเดล กรอบสี่เหลี่ยมมันเอง อ่าสี่เหลี่ยมแรกนะครับ นักเรียนเอาไม้บรรทัดทำนะลูกนะครู ในเครื่องมือของครูมันมันไม่มีไม้บรรทัดครูก็เลยวาดไม่ไม่ไม่ตรงไม่สวยเลย อันนี้คือวันจันทร์ครับ วันจันทร์ วันจันทร์ขายได้เท่าไหร่ ขายได้กี่ฟองสามร้อยหกสิบเก้า อ่านี่คือวันจันทร์ ต่อไปมันเป็นการรวมใช่ไหม รวมก็ เอาช่องต่อกันเลย เอาช่องต่อกันเลย อันนี้วันอะไรครับ วันอังคาร ต่อจากตัวนี้มาเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่นี่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจืบเอาถึงสุดตรงนี้นะ สุดท้ายคำถามก็คือเอาทั้งหมดรวมกัน ชึบ ได้เท่าไหร่เป็นเครื่องหมายคำถามไว้ <coughs> โอเคนะทันนะ ถ้าไม่ทันยังไงนักเรียนก็ หยุดคลิปแล้วดูก่อนหรือว่าก็ย้อนคลิปกลับมาฟัง นะครับ คุณครูจะเลื่อนไปนะครับเลื่อนไปข้างบน เลื่อนไปข้างล่าง เพื่อจะมาแสดงวิธีทำ แต่ตัวนี้ก็จะเลื่อนมาด้วย คุณครูเจ้าจะลบนะ ปึ๊บ ประโยคสัญลักษณ์ เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวครูเปิดหนังสือก่อน อ่า ประโยคสัญลักษณ์ก็ได้ว่า สามร้อยหกสิบเก้าการบวกใช่ไหมลูกกับบวก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเท่ากับช่องว่าง นะ วิธีทำ วิธีทำนักเรียนก็อธิบายทีละบรรทัด บรรทัดที่หนึ่งก็บอกว่าอะไร ปอ ขาย ไข่ ใน วัน จันทร์ ได้ เว้นช่องว่างมานิดนึงครับ สามร้อยหกสิบเก้า ฟอง เพื่อเราจะให้ตัวเลขมันตรงกันนะ บรรทัดที่สองก็บอกว่าขาย ไข่ ใน วันอังคาร ได้ ตั้งเลขให้ตรงกันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดฟอง ใส่เครื่องหมายบวกปุ๊บ สุดท้ายตรงนี้บอกว่าไง สองวัน ปอ ขายไข่ รวมกัน ตัดคำว่ากี่ออกนะครับบวกกันครับเก้าบวกเจ็ด เอาเก้าไว้ในใจขึ้นมาเจ็ดนิ้ว เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอ่าได้สิบหก ใส่หกทด หนึ่งอ่าทดมาแล้วนะ ต่อไปก็บวก หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็น เท่าไร บวกบวกบวก ได้สิบสี่ใส่สี่ทด หนึ่ง การบวกนักเรียนต้องฝึกบ่อยๆนะครับฝึกบ่อยๆเดี๋ยวนักเรียนจะเก่งนะครับ สี่หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสองเป็น หกอ่า ได้แล้วนะครับตอบ ตอบนะครับ อ่า สองวัน ปอ ทำไมมันกระตุก ขายไข่ รวมกัน ได้ หกร้อย สี่สิบหกบาท เอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่บาทสิ ฟอง ต้องเป็นฟองนะ อ่า ทีนี้มาดูกันตัวคำตอบ ตัวคำตอบก็ไม่ยากเลยครับ บอกว่า เพราะ หกร้อยสี่สิบหก มากกว่า สามร้อยหกสิบเก้าและ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จึง เป็น คำ ตอบที่สม เหตุสม ผลจบแล้ว โอเคนะครับ ผ่านนะ ไปไปดูหน้าต่อไปไม่ทันยังไงย้อนคลิปกลับไปฟังนะครับ ไม่ทันยังไงย้อนคลิปกลับไปฟังนะลูกนะ ป่ากูจะพาไปดูหน้าต่อไป หน้าต่อไปนะครับคือหน้านี้ หน้าที่เก้าสิบ หน้าเก้าสิบเขาให้พวกเรา นำตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ยมา สร้างโจทย์ สร้างโจทย์แล้วก็หาคำตอบ นะคุณครูจะยกตัวอย่างให้สักหนึ่งข้อนะครับ อย่างเช่น คุณครูยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะ วันแรก ครูออมเงิน ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท วันที่สอง ครู ออมเงิน เพิ่มอีก สองร้อยห้าบาท วันที่สาม ครูออม เงินได้ ห้าร้อย สิบเก้าบาทเอาง่ายๆอย่างนี้นะ รวม สามวัน ครูออม ครูออมเงิน ได้ กี่บาท นะได้เป็นนี่เป็นประโยคคำถามนะ ต่อไป วิธีคิดนะครับก็คือ เราเท่าไหร่ เอาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บวกสองร้อยห้า บวกห้าร้อยสิบเก้า ได้เท่าไหร่ แค่นี้นะทำแบบนี้แล้วก็หาคำตอบออกมา คำตอบตรงนี้ต้องเรียนไปคิดเองนะครับ คิดเองนะเป็นบาทนะ โอเคนะ ไม่ยากนะแบบหัดนี้ไม่ยากพวกเราทำแล้วแหละแต่พอดีคุณครูก็ หน้านี้คุณครูก็ไม่ได้ให้ทำนะครับ ยังไงฟังไม่ทันหรือว่า ไม่เข้าใจก็ ย้อนคลิปกลับไปฟัง ใหม่อีกรอบนึงนะลูกนะไปไปดูตัวต่อไปเลย เพราะวันนี้เรามีสามงานนะครับ สามหน้า อ่ามาดูหน้าสุดท้ายที่ครูจะให้ทำในวันนี้ นะครับ ก็คือหน้าที่เก้าสิบเอ็ด ดูนะ เดี๋ยวก็ย้ายเลย อาพรมีมะม่วง อยู่สามตะกร้าตะกร้าที่หนึ่งมีมะม่วงมากกว่าตะกร้าที่สองอยู่ เท่าไหร่ ร้อยสิบห้าผล มากกว่ามากกว่าก็ต้องเป็นการบวกเนาะ ตะกร้าใบที่สามมีมะม่วงมากกว่าตะกร้าใบที่หนึ่งอยู่ห้าสิบเอสี่สิบห้าผลอันนี้ก็มากกว่าอีกก็ต้องบวกอีก ตะกร้าใบที่สองมีมะม่วง ร้อยห้าสิบผล พรพร มีมะม่วงทั้งหมดกี่ผลพร ทั้งหมดก็แสดงว่าเอาตะกร้าใบที่หนึ่งบวกใบที่สามบวกใบที่สอง ถูกไหมครับนะแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ตะกร้าใบที่หนึ่งกับใบที่สามเรายังไม่รู้ เรารู้แต่ว่าตะกร้าใบที่สองเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย นะ นะเดี๋ยวครู ขยับนิดนึง โอเคนะมองเห็นนะอย่างนี้นะ ฟึบ อ่ามาเริ่มเลยนะครับ ตะกร้าใบที่สองเรารู้แล้ว อ่าเดี๋ยวเราครูจะเว้นไว้ตรงนี้นะ เอาไว้ตรงนี้เลยวัก แบ่งช่องไว้ตรงนี้ เอาลูกชายมาแล้วไปลูกไปข้างล่างไปลูกพ่อสอนพี่เขาอยู่ อ่า ตะกร้าใบที่สองเรารู้แล้วว่า มีเท่าไหร่นะครับ มี ร้อยห้าสิบผล อ่า เอาไปลงไปข้างล่างไปลูกไป อ่าอยู่นี่ก็ได้อ่านั่งนั่งนั่งลงนั่งลง ตะกร้าใบที่หนึ่งนะครับมาดูตะกร้าใบที่หนึ่งมากกว่าตะกร้าใบที่สองอยู่ ร้อยห้าสิบเอ้ยร้อยสิบห้า เพราะตะกร้าใบที่หนึ่งก็ต้องเอาตะกร้าใบที่สองตั้ง มากกว่าอยู่เท่าไหร่ก็ต้องเอามาบวก
มียายเดินเห็นไหม
ตะกร้าใบที่สอง มาบวกเข้านะครับ ก็ได้หนึ่งร้อย สิบห้ามาบวกเข้า นะครับ อ้าวหาผลบวกทีนี้หาผลบวก ศูนย์บวกห้าเป็นเท่าไหร่ครับได้ห้านะได้ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ได้แล้วตะกร้าใบที่หนึ่งมีเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับนี่ สองร้อยหกสิบห้า เอาไว้ก่อนลูกเอาไว้ก่อน สองร้อยหกสิบห้าผล นะครับ ได้ตะกร้าใบที่หนึ่งมาแล้ว ทีนี้ไปดูตะกร้าใบที่สาม โจทย์บอกว่า มีมะม่วงมากกว่าตะกร้าใบที่หนึ่งอยู่ สี่สิบห้าผล ก็ตะกร้าใบที่หนึ่งมาตั้ง มากกว่าอยู่สี่สิบห้าก็บวกเข้าไป ห้าบวกห้าได้สิบสี่ศูนย์ทดหนึ่ง หกบวกสี่เป็นสิบบวกอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสามได้แล้ว ตะกร้าใบที่สามได้มาแล้ว จากนั้น ก็นำทั้งหมดมาทำอะไรกันมารวมกัน ดังนั้น พร มี มะม่วง ทั้งหมด เอามารวมกันครับเท่าไหร่ครับ ร้อยห้าอ่าร้อย เอาเริ่มแต่ตะกร้าใบที่หนึ่งเลย นะครับ เริ่มแต่ตะกร้าใบที่หนึ่ง นะครับ สองร้อยหกสิบห้า ร้อยห้าสิบ สามร้อยสิบ บวกกัน ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ห้า หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองทดหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดได้แล้ว หน่วยก็เป็น ผล ตอบ เจ็ดร้อย ยี่สิบห้าผล นะ นะครับเสร็จแล้ว นี่คือการอธิบายนักเรียนอาจจะไปเขียนแบบใหม่ก็ได้นะครับ เรียงเป็นแนวนอนแนวตั้งอะไรก็แล้วแต่เขียนอธิบายแบบนี้ นะครับ แล้วก็ได้คำตอบออกมา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้เรียนตั้งใจ นะครับ เราจะรอดไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ